ไปอย่าอย่าโค้งอย่าไว้ แน่นอนของเพิ่น
บั้งไฟแสนฐานที่ห้านะครับของคุณสังทวินไทย หมายเลข ห้าสองหก เทพพนมสร้างสรรค์สามสองหนึ่งไป โอ้ แต่เศร้ามันธรรมดาเชียงทีวีเลย ชัดเจนนะครับ ของคุณสังทวินไทย ดอนเจริญฐานที่หนึ่งเอามาเด้อ
ยกข้อ ยกไว้แก้ไข พวกแดงนะครับยกไว้เลย บ่ยกปักไว้กับปวดแขน
แต่ละฐานนะครับ ก็ ยกธงไว้ยกยกธงแดงไว้เด้อถามว่าได้จุดนะครับถามว่าเข้า
ขออนุญาตนะครับอาจารย์ครับ ประชาสัมพันธ์ไปยังหัวหน้าค่ายที่เทพเวลานะครับ หัวหน้า ครับต่อต่อมันเป็นยังไง เอาแก้ไขนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
นี่คือสีสันของเมืองพนมไพร
ของสิบตำรวจตรี ปริญญาสมบูรณ์ เพจเวลาสร้างสรรค์ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทสามสองหนึ่งไป ก็ วาย ผู้กองเอาทำไมสวดทำไม
โอ้ย ว่าแม่นแล้วกันเป็นตีกันเป็นนักเรียน
ลวดไล่ซื้อดอก กระเศร้า
พร้อม สามสองหนึ่งไป
ลุดลุดเถียบระวังเถียบนะครับเด้อโอ้ลงกลางไอ้หน้านะครับเออ
ปีนี้นะครับบั้งไฟขึ้นดีทุกบ้างนะครับ ฐานที่สี่หมายเลขสองหก เป็นบั้งไฟของคุณปรัชนีกนกวรรณชัยกุลมอบหมายให้สิรินภาสร้างสรรค์พร้อม สามสองหนึ่งไป ปลาหมดก็คือปีไก่นี่นะ
ถามถาม
แน่นอนแล้ว
ถามเหรอครับอาจารย์ครับตอนนี้ที่สกาย สอบถามแล้วนะครับ ท่านอาจารย์ช่วงนี้ อยากหารือท่านประธานหน่อยนะครับประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเราเราทราบด้วย
ฐานที่ห้า
ในบริเวณรั้วนี่นะครับประกันมีอะไรมาประกัน จะไม่รับผิดชอบนะครับให้ท่านดูแล ดูแล
หมายเลขห้าศูนย์หกเป็นบั้งไฟของพันตำรวจเอกสุเมธ พันตำรวจเอกหญิงพิชดาพิมพรถูกต้องไหมครับถูกต้องครับ ฐานที่สี่วางไฟได้ยังวางก่อนนะครับ
วางแล้วถอยออกมานะครับอยู่ข้างบนก็ด้วย
ต่อไปจุดบั้งไฟแสนฐานที่ห้า หมายเลขห้าศูนย์หก เป็นบั้งไฟแสนของพันตำรวจเอกสุเมธ พันตำรวจเอกหญิงพิชดาพิมพรมอบไปให้เทพนมสร้างสรรค์ พร้อมสามสองหนึ่งไป ท่านสุเมธท่าน สุเมธพิมพร ผมไปปีมิตรบังเขียนไม่ดี ต่อไป ฐานฐานสองรอก่อนนะครับฐานสองรอก่อนนะครับเอาคุณเอาขึ้นนะครับ จะเป็นบั้งไฟฐานที่สามหมายเลขเจ็ด บั้งไฟฐานที่เจ็ดเป็นของคุณรวิตาใจปิติ ค่ายพิกุลทองสร้างสรรค์พร้อม สามสองหนึ่งไป
ขอขออนุญาตนะครับท่านอาจารย์นะครับ ประชาสัมพันธ์ไปยังคุณหนุ่มนะครับท่านบรรชัยเนตรวงศ์นะครับ ควบคุมฐานจุดบั้งไฟหมื่นนะครับปฏิบัติหน้าที่ให้เข้มแข็งด้วย ครับ ไม่รู้ว่าเจ้านายท่าน ร้อยตำรวจเอกสยาม ร้อยตำรวจโทประสิทธิ์บุญสาพิยา นะครับ ไม่ไม่ทราบว่าท่านเดินทางมาหรือยังนะครับ ขอบคุณมากครับผมขึ้น เปิดให้ทำงานมัดขึ้นนะครับ
ขออนุญาตท่านผลิตนะครับ เดี๋ยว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 มึงมันก็เด้อระวังเด้อระวังเด้อ บัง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 ย่าน บังแค่ไหนอยู่นะบังบังบัง บังไม่ย่านเด้อย่านจะบังแค่ไหนอยู่หันละ เออเป็นจุดจุดจุดเทียนอยู่บ่
อุปกรณ์ถังเคมีนะครับ
เลขหก
ของคุณระนิตาจากค่าย พิกุลทองนะครับ สามร้อยหกสิบคะแนนฐานจุดที่ ที่ห้าหมายเลขสี่จากค่ายเพชรพนมของคุณสุกัญญา สองร้อยสี่สิบเจ็ดคะแนนฐานจุดที่สี่หมายเลขสามสิบหก จากค่ายลูกพ่อเมืองแสนของคุณ กิรวรรณ สองร้อยยี่สิบห้าคะแนนฐานจุดที่หนึ่ง หมายเลข ห้าสิบสาม จากค่ายเพชรเวลาครับของคุณรัตนาสองร้อยเจ็ดสิบสามคะแนน ฐานจุดที่สองหมายเลขยี่สิบเอ็ดจากค่ายเบิกฟ้านครเจีย ของคุณ ของร้านชมดาวครับ สามร้อยแปดสิบคะแนน ฐานจุดที่หนึ่งหมายเลขสามสิบแปดจากค่ายเพชรเวลา ของสิบตำรวจตรี คำพี หนึ่งร้อยสิบห้าคะแนนเชิญครับ
หาข้อมูลส่งข้อมูลครับสักครู่ ตอนนี้ มีปัญหาเรื่องฐานที่ห้าเพราะว่าเมื่อก่อนใช้ไฟฟ้าจุดนะ
ต่อไป เราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่หนึ่งหมายเลขยี่สิบหก มอบหมายทางด้านค่ายเทพเวลาครับของคุณบุตรีชิดมณีหยุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวศสามสองหนึ่งไป
ข้อมูลข้อมูลฐานที่ห้านะครับแจ้งด้วย ยกทุ่งโดนเลย
ฐานที่ห้า
เออเดี๋ยว
number ห้าหนึ่งสี่ครับอาจารย์
สาม เก้า คืนนี้สนองไม่ไฟเลย เป็นพวงไฟของค่ายพิกุลทองครับเมื่อสักครู่นี้ของคุณสุทิน พัน
ฐาน
มาลาพันธมาลานะครับ